หนึ่งในคดีที่ช็อกโลกมากที่สุด เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว เมื่อเด็กไทยอายุ สิบเจ็ด ปี คือนายวีรพลคำแก้ว ถูกศาลตัดสินจำคุกถึง สองร้อยแปดสิบห้า ปี เขาถูกกล่าวหาว่า เป็นฆาตกรฆ่าพระ สามเณร แม่ชี และฆราวาสรวม เก้า ศพ เหตุเกิดขึ้นในวัดไทยที่รัฐอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา กระแสข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเวลานั้น เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เรามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ วัดพรหมคุณารามเป็นวัดไทย ตั้งอยู่ที่รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในที่เปลี่ยวมาก ห่างจากบ้านชาวบ้านมากพอสมควร ปกติไม่ค่อยมีใครสัญจรไปมา รัฐแอริโซนาสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว บรรยากาศไม่ต่างจากหนังคาวบอย ลักษณะภูมิประเทศเป็นทะเลทรายแห้งแล้งไม่ค่อยมีต้นไม้มากนัก ซึ่งมีการก่ออาชญากรรมทุกรูปแบบ ตั้งแต่ลักเล็กขโมย ยาเสพติด ลักพาตัว และการเหยียดเชื้อชาติ ดินแดนแห่งนี้ นอกจากคนอเมริกันแล้ว ยังมีคนไทย คนลาว คนม้ง อาศัยอยู่พอสมควร สถานที่ตั้งของวัด เดิมเป็นที่ดินของคุณหมอ ซึ่งเป็นชาวไทย คุณหมอได้ถวายที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่เพื่อสร้างวัดพรหมคุณารามขึ้นมา เพื่อให้ชาวไทยที่ไปอาศัยอยู่ในรัฐอาริโซนาได้เข้าไปทำบุญ ชาวไทยที่นี้มีทั้งคนที่เข้าไปทำงาน และแต่งงานกับคนต่างชาติ ส่วนใหญ่ต้องการวัดทำบุญในวันสำคัญสำคัญทางศาสนา ภายในวัดแห่งนี้มีพระสงฆ์หกรูป สามเณรหนึ่งรูป แม่ชีอายุ เจ็ดสิบ ปีหนึ่งรูป ซึ่งเป็นยายของสามเณรด้วย และเด็กวัดอีกหนึ่งคน ทางวัดได้ว่าจ้างคนไทยสองคนคือ นางชวีคนครัวรับจ้างของวัด และนางเปรมจิตชาวไทยในแอริโซนา เพื่อมาทำอาหารในงานบุญของวัด แต่เมื่อทั้งสองคนมาถึงวัด แต่ไม่พบพระสงฆ์องค์ไหนอยู่ในวัดเลย รวมทั้งคนอื่นๆก็หายไปหมด แต่เมื่อทั้งคู่เดินตรวจสอบอย่างละเอียด ก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น สองแม่ครัวชาวไทยกรีดลั่นสนั่นเมือง มันคือเหตุการณ์สังหารหมู่ในวัดไทย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นชาวไทยและผู้มีเชื้อสายไทยรวม เก้า ราย ในจำนวนนี้ หก รายเป็นพระสงฆ์ เป็นเหตุกราดยิงที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์รัฐแอริโซนา จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า ที่วัดพรหมคุณารามรัฐอาริโซนา ซึ่งเวลาเกิดเหตุที่แท้จริงคือ กลางดึกช่วงตีสามถึงตีสี่ของวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผู้เป็นเหยื่อกระสุนปืนคือ หนึ่ง พระไพรัตน์เจ้าอาวาสวัดพรหมคุณาราม สอง พระมหาเสียงพระจักรวัดปทุมคงคา สาม พระมหาเฉลิมจากวัดใหม่ช่องลม สี่ พระสุรชัยจากวัดประดู่ฉิมพลี ห้า พระบุญช่วย หก พระสมศักดิ์ เจ็ด สามเณรแมทธิวมิลเลอร์ แปด แม่ชีฝอยศรีพันธ์ประเสริฐ และเก้า นายบอยเด็กวัด ทั้งหมดถูกคนร้ายใช้ปืนจ่อยิงศีรษะ จนเสียชีวิตภายในวัด ไม่มีเหลือเป็นพยานไว้ให้ปากคำ ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือของคนร้ายอย่างน้อยสองคน ใช้ปืนลูกซองยิงใส่ผู้เคราะห์ร้าย ก่อนที่จะจ่อยิงที่หัวของผู้เสียชีวิตแต่ละคนด้วยปืนลูกกรด สภาพของศพนอนตายคว่ำหน้าเรียงกัน ตรงกำแพงมีการใช้มีดกรีดเป็นคำว่าปรัดซึ่งแปลเป็นไทยว่าเลือด แต่สภาพของผู้ตายไม่มีร่องรอยการต่อสู้คล้ายกับว่ายอมจำนน แต่มีเพียงศพของเจ้าอาวาสที่มีร่องรอยการต่อสู้ พบร่องรอยการถูกฟันที่บริเวณข้อมือ จนทำให้นิ้วมือขาดไปหนึ่งนิ้ว และบริเวณเบ้าตาถูกกระแทกอย่างแรง ทำให้ดวงตาเกือบหลุดออกมา ถ้าไปดูประวัติของเจ้าอาวาส ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะเจ้าอาวาสเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอุเทนถวาย เรียกได้ว่าเลือดนักสู้เข้มข้นอยู่แล้ว รอบๆที่เกิดเหตุ มีข้าวสารโปรยเต็มไปหมด มีการเอาถังดับเพลิงมาฉีดในที่เกิดเหตุ และข้าวของภายในวัดถูกรื้อกระจัดกระจาย เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หกสิบ นาย ที่มาจากหลายเมือง ร่วมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและร่วมสืบสวนคดีนี้ ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการปล้นทรัพย์ แต่คนไทยที่อาศัยอยู่รัฐอาริโซนา กลับมองว่า ถ้าเป็นปล้นทรัพย์ธรรมดา คนร้ายน่าจะย่องเบาเข้ามา แล้วก็ขโมยเอาของมีค่าไปก็พอ ไม่จำเป็นต้องจับตัวทุกคนในวัดมาลงมือฆ่าแบบนี้ และที่แปลกไปกว่านั้น ต้นกระถินที่ตั้งอยู่ในวัดหลายต้น ยังมีเงินให้อยู่ปกติ และพระพุทธรูปของมีค่าอื่นๆยังอยู่ครบ ประเด็นที่สอง ที่ตำรวจให้น้ำหนักคือการเหยียดเชื้อชาติ เพราะสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว การเหยียดเชื้อชาติคนเอเชียเรียกได้ว่าดูเดือดมาก ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่รัฐอาริโซนา ก็ค่อนข้างเชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุด เพราะจากพฤติกรรมของคนร้าย เช่นการนำข้าวสารมาโปรย ถือเป็นการลบหลู่ชาวเอเชีย เพราะข้าวสารคืออาหารของคนเอเชีย มันเหมือนการเหยียดและไม่เห็นคุณค่า ส่วนประเด็นที่สาม ตำรวจให้น้ำหนักคือยาเสพติด เนื่องจากรัฐอาริโซนาอยู่ติดกับประเทศเม็กซิโก ซึ่งประเทศนี้เป็นที่รับรู้ว่ามีชื่อเสียงเรื่องยาเสพติดเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้มีพัสดุที่ส่งมายังวัดพรหมคุณาราม โดยชื่อผู้รับเป็นคนไทยคนหนึ่ง แม้บุคคลในชื่อหน้ากล่องพัสดุจะอาศัยอยู่ในรัฐอาริโซนาจริง แต่เขาไม่ได้อยู่ที่วัดแห่งนี้ เมื่อมีการเปิดกล่องพัสดุออกมา ปรากฏว่าเป็นผงขาวจำนวนมาก ซึ่งเจ้าอาวาสเองก็ได้มีการโทรไปต่อว่าคนไทยคนนั้น และยังมีการทำลายผงขาวทิ้งไปอีกด้วย ซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุของคนร้ายก็เป็นได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการชันสูตรพลิกศพ แต่ก็ไม่พบรอยนิ้วมือของคนร้าย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะใส่ถุงมือก่อนทำการก่อเหตุ จึงมีความเป็นไปได้ ที่คนร้ายน่าจะมีการเตรียมการหรือวางแผนมาไว้ล่วงหน้า หลังเกิดเหตุ ชายสี่คนจากทูซอนได้แก่ นายลีโอ นายมาร์ค นายดันเท และนายวิกเตอร์ ถูกจับกุม ต่อมาจึงพบว่าสาเหตุทั้งหมดถูกจับกุม เนื่องจากนายไมค์ผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชในเมืองทูซอน โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่า เขารู้ว่าใครเป็นผู้ก่อการ ทั้งสี่ถูกหน่วงเหนี่ยวไว้เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง จนทั้งหมดยอมรับสารภาพในจดหมาย ยกเว้นหนึ่งคน คือนายเซเรส ยืนยันความบริสุทธิ์ จนถูกปล่อยตัวในเวลาถัดมา ภายหลังเจ้าหน้าที่ได้รับวิดีโอยืนยันว่า เขาทำงานอยู่ในการแข่งขันวิ่งแข่งสุนัข ห่างไปหลายร้อยไมล์จากที่เกิดเหตุ แต่ท้ายที่สุดจึงพบว่า อาวุธที่ใช้ไม่เป็นของใครทั้งสิ้น โดยทั้งสี่คน ต่อมาถูกเรียกขานโดยสื่อว่า สี่สหายทูซอน และถูกปล่อยตัวออกมาเป็นอิสระ นอกจากนี้ ผลการตรวจสอบทางนิติเวชยังพบว่าร่องรอยกระสุนที่พบในร่างของเหยื่อ เป็นอาวุธปืนชนิดใหม่ ที่เพิ่งผลิตมาได้ไม่นาน และมีการขายไปไม่ถึงร้อยกระบอกด้วยซ้ำ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตามสืบจากปืนดังกล่าว ว่าใครเป็นผู้ครอบครองไว้บ้าง ซึ่งคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ นายอเล็กซานโดกาเซีย เพราะก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งด่านเพื่อค้นหาผู้ต้องสงสัย ปรากฏว่ามีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งผ่านมา ซึ่งมีเด็กหนุ่มสองคนนั่งอยู่บนรถ และมีท่าทางพิรุธ ตำรวจจึงโบกรถและขอตรวจค้นรถคันดังกล่าว ซึ่งวัยรุ่นทั้งสองคนนั้น คือนายอเล็กซานโดกาเซียและนายโจนาธานดูดี หรือชื่อไทยคือนายวีรพลคำแก้ว นายวีรพลคำแก้วเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีพ่อแม่เป็นคนไทยที่จังหวัดนครราชสีมา พออายุห้าขวบ พ่อเสียชีวิตจากโรคเลือดไหลกระทันหัน หนึ่งเดือนหลังพ่อตาย แม่ไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน ที่พี่สาวของเธอแต่งงานกับทหารอเมริกันและอาศัยที่นั้น ส่วนนายวีรพลอยู่กับป้าในไทย อีกสามปีต่อมา แม่แต่งงานกับนายไบรอันดูดี ทหารอเมริกันในเยอรมัน มีข่าวว่าไม่มีการติดต่อระหว่างลูกกับแม่จนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แม่ของนายวีรพลกับสามีใหม่ ก็มาไทยรับนายวีรพลไปอยู่เยอรมันครึ่งปี ต่อมาย้ายกันเข้าไปอยู่ในอเมริกา พ่อเลี้ยงก็รับเขาเป็นลูกบุญธรรม และได้เปลี่ยนชื่อนายวีรพลเป็นโจนาธานดูดี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พ่อเลี้ยงย้ายไปเกาหลีคนเดียว พออีกปีต่อมาก็ย้ายไปเกาะกวมในประเทศอเมริกา ครอบครัวก็ย้ายตามไปด้วย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไบรอันย้ายไปประจำที่ฐานทัพอากาศลุก ที่ใกล้กับวัดที่เกิดเหตุ น้องชายของเขาชื่อเดวิด เคยบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้ และแม่ของเขาเป็นคนทำอาหารเลี้ยงพระด้วย พ่อเลี้ยงห้ามเขาพูดภาษาไทยในบ้าน และการสื่อสารภาษาอังกฤษของนายวีรพลอยู่ในระดับที่ไม่ดี ตำรวจพบอาวุธปืนไรเฟิลจุดยี่สิบสองคาลิเบอร์เป็นของนายอเล็กซานโดกาเซียวัย สิบหก ปี การค้นพบนี้นำไปสู่การสอบสวนวัยรุ่นทั้งสอง นายอเล็กอ้างว่า ตนและนายวีรพลคำแก้วอายุ สิบเจ็ด ปี เดินทางไปที่วัดพร้อมปืนไรเฟิลจุดยี่สิบสองคาลิเบอร์ และปืนพกอีกหนึ่งกระบอก ก่อนปล้นเงินราว สองพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นายอเล็กอ้างว่า นายวีรพลเกิดตกใจกลัว เพราะคิดว่าหนึ่งในพระสงฆ์ในวัด ขณะถูกปล้นจำเขาได้ว่า เขาคือพี่ชายของสามเณรคนหนึ่ง ที่เพิ่งเคยมาบวชที่วัดแห่งนี้ จากนั้น นายวีรพลจึงยิงเหยื่อทั้งเก้ารายเข้าศีรษะด้วยปืนไรเฟิล ส่วนเขาแค่ใช้มีดสลักที่กำแพงห้องเท่านั้น นายอเล็กยังระบุว่าทั้งหมดเป็นไปตามแผน และได้คิดมาแล้วว่า จะไม่ให้เหลือผู้เห็นเหตุการณ์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายวีรพลไปสอบสวน และเค้นหนักอยู่เกือบ สิบสาม ชั่วโมง สุดท้ายวีรพลรับสารภาพ ด้วยสภาพร่างกายที่อิดโรยว่า ลงมือก่อเหตุฆ่าพระในวัดดังกล่าวจริง ต่อมาศาลชั้นต้น ได้มีการพิจารณาคดีดังกล่าว โดยให้คณะลูกขุนจากหลากหลายอาชีพ เข้ามาร่วมฟังคำให้การของนายวีรพลและนายอเล็ก ซึ่งคณะลูกขุนส่วนใหญ่ เชื่อคำให้การของอเล็ก รวมทั้งการเซ็นรับสารภาพของนายวีรพล ศาลชั้นต้นจึงได้พิพากษาจำคุกนายวีรพลคำแก้วเป็นเวลา สองร้อยแปดสิบห้า ปี ส่วนนายอเล็กซานโดกาเซีย ได้รับโทษจำคุก สองร้อยเจ็ดสิบ ปีในข้อหาสมรู้ร่วมคิด แต่ด้วยกลุ่มคนไทยในสหรัฐ ทั้งคนที่ไปทำมาหากิน นักศึกษา ชาวพุทธเกือบทุกพื้นที่ของดินแดนอเมริกา ติดใจในคดีดังกล่าวอย่างมาก โดยเฉพาะกับดรมโนเหล่าวานิช อดีตพระนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ที่รับโทรศัพท์จากนายวีรพล ขณะที่เขาอยู่ในคุก เพื่อขอความช่วยเหลือ และนั่นคือจุดเปลี่ยนชีวิตของนายวีรพลอีกครั้ง คดีนี้มีจุดสงสัยคือ นายวีรพลตอนนั้นอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ขณะที่เจ้าอาวาสอยู่ในวัย สามสิบเจ็ด ปี และเป็นอดีตนักศึกษาอุเทนถวาย เป็นนักมวยด้วย แล้วยังมีพระลูกวัดอีก เพราะฉะนั้น ลำพังแค่เด็กวัยรุ่นสองคน คงจะก่อเหตุเรียกพระ แม่ชี สามเณร เด็กวัด มารวมตัวกันเพื่อยิงทิ้ง คงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งดรมโนเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่นั้นเป็นเรื่องของคดี ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จากฝีมือของเด็กหนุ่ม ส่วนจะเป็นการฆาตกรรมจริง อย่างที่เจ้าตัวกล่าวอ้างก็ต้องพิสูจน์กัน แต่ประเด็นที่นักกฎหมายในสหรัฐ และคนไทยที่อยู่ต่างแดนกังขาคือสิทธิตามมนุษยชนของนายวีรพล ที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับอย่างชัดเจนหลังจากจับกุมตัว จากการติดตามข่าว รวมถึงดรมโน รู้จักวัดที่เกิดเหตุด้วย จึงคิดว่าคดีนี้ชักจะน่าสงสัย เพราะนายวีรพลถูกกักขังในห้องขนาดเล็ก ซึ่งเป็นห้องสอบสวนนานถึง สิบสาม ชั่วโมง โดยไม่ยอมให้กินข้าวกินน้ำ รวมถึงการซักถามที่มีลูกล่อลูกชน และมีการปรักปรำผู้ต้องหา โดยถูกกดดันต่างๆ พร้อมทั้งถูกหลอกให้เซ็นเอกสารว่าไม่ต้องการทนาย และด้วยแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่สหรัฐ นายวีรพลจึงจำยอมรับสารภาพ หลังจากดร.มโนได้ตรวจสอบแล้ว จึงเร่งหาทางช่วยเหลือทันที เพราะเขาเชื่อว่าเด็กไทยคนนี้ต้องเป็นแพะจากเหตุการณ์นี้อย่างน่าเวทนา ตลอดระยะเวลาที่นายวีรพลถูกจองจำอยู่ในคุก ดร.มโนได้หาทางช่วยเหลือเขามาโดยตลอด มีการรวบรวมเงินจากคนไทยในอเมริกาเป็นเงินกว่า สิบหก ล้านบาท เพื่อจ้างทนายความชื่อดังมาต่อสู้คดีนี้ โดยมีการประสานไปยังอาจารย์ภาควิชากฎหมาย และเป็นทนายที่มีชื่อเสียง มีความเชื่อถือของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เพื่อให้เข้ามาดูคดีนี้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดูเหมือนทุกอย่างจะพลิกเกม กระทั่งนำมาสู่ในชั้นกระบวนการยุติธรรมของศาลอุทธรณ์ที่ เก้า เพื่อสั่งให้มีการพิจารณาคดีใหม่ จากการพูดคุยกับนายวีรพล เขาเล่าว่า ที่ผ่านมา มีเจ้าหน้าที่มาขอรอมชอม และขอให้เลิกแล้วต่อกัน และจะปล่อยตัวไป แต่ต้องไม่ฟ้องร้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ ที่จับตัวเขามาเป็นแพะ แต่ตัวเขาไม่ยอม ต้องการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่หายไปนานถึง ยี่สิบสอง ปี หากเขาออกไปได้ด้วยความบริสุทธิ์ของตัวเอง จะต้องมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแน่ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่มองว่า คนที่ก่อเหตุต้องเป็นเจ้าหน้าที่ หรือบุคคลที่แต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่ เพราะก่อนหน้าจะเกิดเหตุ มีการส่งพัสดุสิ่งของมาที่วัด และเป็นผงขาวกล่องใหญ่ เมื่อเจ้าอาวาสไปเห็นเข้า จึงนำไปทำลายทิ้งทันที และโทรไปต่อว่าคนที่มาฝากของไว้ซึ่งเป็นคนไทย หรืออีกอย่างในละแวกนั้น ก็มีกลุ่มแก๊งที่เหยียดสีผิวอยู่ด้วย ไม่ต้องการเห็นคนชั่วชาติอื่นมาอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นให้ชวนคิด ระหว่างที่ดร.มโนและทนายความ ยื่นอุทธรณ์คดีของนายวีรพล มีเหตุการณ์ที่สงสัยอยู่ไม่น้อยอย่างเช่น อัยการที่ทำคดีนี้มีการฆ่าตัวตาย ตำรวจบางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีถูกฆาตกรรมอย่างปริศนา ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ เก้า ของรัฐบาลกลาง ได้กลับคำตัดสินของศาลชั้นต้น โดยพิพากษาให้จำเลยไม่มีความผิด เนื่องจากเห็นว่าคำรับสารภาพของนายวีรพล เป็นเพราะถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่ คำตัดสินดังกล่าว เป็นผลให้การลงโทษในคดีฆาตกรรมต้องตกไป และจำเลยจะได้รับการปล่อยตัว ต่อมาวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะผู้พิพากษาแห่งศาลอุทธรณ์ในซานฟรานซิสโก ได้ประกาศยืนยันเป็นครั้งที่สาม ให้คำตัดสินของศาลรัฐอาริโซนาคดีในฆาตกรรม เก้า ศพ ของนายวีรพลคำแก้วเป็นโมฆะ ทั้งนี้ เนื่องมาจากคำสารภาพของผู้ต้องหาว่า เป็นผู้ลงมือสังหารพระภิกษุ สามเณร แม่ชี และฆราวาส ในวัดพรหมคุณาราม เมืองฟีนิกซ์ รัฐอาริโซนา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั้น เป็นผลมาจากเทคนิคการสอบปากคำแบบมาราธอนต่อเนื่องกันถึง สิบสาม ชั่วโมง อีกทั้งไม่มีการอ่านสิทธิ์ของผู้ต้องหา และยังหลอกผู้ต้องหา ซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ว่าจะมีสิทธิ์ใช้บริการทนาย ก็ต่อเมื่อยอมสารภาพต่อข้อหาแล้วเท่านั้น คำตัดสินของศาลฎีกาดังกล่าว ถือเป็นการยืนกรานครั้งที่สามว่า คดีของนายวีรพลคำแก้ว ซึ่งตอนนั้นอายุ สามสิบหก ปี จะต้องเป็นโมฆะ รวมเวลานายวีรพลรับบทเป็นแพะด้วยการติดคุกมานานถึง ยี่สิบสอง ปี สาเหตุที่คดียาวนาน และเจ้าหน้าที่รวบรัดตัดความได้ มีการตั้งข้อสังเกตว่า อาจเป็นไปได้ว่า คนไทยที่อยู่ในรัฐอาริโซนา ส่วนหนึ่งเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา ปากเสียงที่จะเป็นพยาน หรือเรียกร้องความเป็นธรรมจากคดีความจึงทำได้ไม่เต็มที่ และอีกประการคือเรื่องเหยียดสีผิว ไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชียและแอฟริกา คนอเมริกันยังมีการเหยียดผิวอยู่ และในรัฐอาริโซนาก็ยังมีอยู่อย่างเข้มข้น ทำให้คดีความดำเนินไปชนิดตามใจเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแล้ว จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการไต่สวนคดีดังกล่าวอีกครั้ง ศาลมาริโคปาเคาน์ตี้ ได้นัดพิจารณาพิพากษาในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว แต่ก็ยังมิอาจสรุปผลได้ เนื่องจากคณะลูกขุนเสียงแตก จนมาถึงการพิจารณารอบที่สาม ครั้งนี้ ซึ่งคณะลูกขุนลงความเห็นว่านายวีรพลมีความผิดจริงทุกข้อกล่าวหา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า การพิจารณาคดีรอบนี้ได้สอบปากคำนายอเล็กซานโดกาเซีย ผู้ต้องหาอีกรายในคดี ที่ถูกลงโทษจำคุก สองร้อยเจ็ดสิบ ปีไปแล้ว โดยระบุว่านายวีรพล เป็นคนต้นคิดวางแผนเข้าไปขโมยเงินวัด และลงมือฆ่าเพื่อปิดปากเหยื่อทั้งหมด ซึ่งก็ส่งผลให้เกิดการถกเถียงในคณะลูกขุนว่าคำให้การของนายอเล็กเชื่อถือได้แค่ไหน เนื่องจากตอนที่ถูกจับใหม่ๆ นายอเล็กยังเคยโกหก ซัดทอดความผิดไปยังชายสี่คนในเมืองทูซอนมาแล้ว แต่สุดท้าย ชายทั้งสี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างไรก็ตาม คณะลูกขุนได้สรุปว่า จากพยานหลักฐานทั้งหมด รวมทั้งข้อโต้เถียงของทางอัยการ จึงทำให้เชื่อว่านายวีรพลคำแก้วมีความผิดจริง ทั้งคู่ถูกตัดสินด้วยความผิดโจรกรรมด้วยอาวุธ และฆาตกรรม นายอเล็กสารภาพผิดในปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบหก เพื่อให้รอดจากโทษประหารชีวิต ส่วนนายวีรพลผ่านการอุทธรณ์จนสิ้นสุดในการตัดสินคดีครั้งที่สามในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่ามีความผิดจริงทุกสถาน รวมถึงฆาตกรรมเก้ากระทง โดยคณะตุลาการอ้างคำสารภาพของนายอเล็ก และหลักฐานตามสภาพแวดล้อม ทำให้นายวีรพลคำแก้ว ถูกตัดสินจำคุก สองร้อยแปดสิบห้า ปี ปัจจุบันเขาถูกจำคุกอยู่ที่รัฐแอริโซนา และที่ไม่สามารถต้องโทษประหารชีวิตได้ เนื่องจากอายุของทั้งสองคนเมื่อก่อเหตุคือ สิบเจ็ด ปี ซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูญว่าด้วยการห้ามโทษประหารชีวิต แก่ผู้อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีของสหรัฐอเมริกา ตลอดการพิจารณาคดีนายวีรพล ที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ยังคงยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ขณะที่บิดาของเขาก็แสดงอาการเศร้าสลด พร้อมระบุว่าไม่เข้าใจ ทำไมผลออกมาเป็นเช่นนี้ ข้อสังเกตคือ นายอเล็กเลือกที่จะพูดให้การขึ้นมาในการไต่สวนคดีครั้งที่สาม โดยให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้วางแผนกันมาก่อนสองเดือน โดยได้รับข้อมูลจากนายเดวิดน้องชายของนายวีรพล นายวีรพลอยากได้เงิน สองพัน เหรียญเพื่อไปซื้อรถยนต์มัสแตงจากเพื่อน ซึ่งเป็นรถแห่งความฝันของวัยรุ่นสมัยนั้น เมื่อเข้าปล้น นายวีรพลบอกว่าต้องฆ่าทุกคนไม่ให้เหลือเป็นพยาน นายวีรพลเป็นคนลงมือกับทุกศพ ได้ข้าวของทรัพย์สินไปราว สองพันหกร้อย เหรียญ เป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมนายวีรพลไม่ได้ให้การใหม่ อาจเพราะทนายคิดว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เป็นที่รู้กันว่าเขาถูกบังคับเพื่อให้ยอมรับว่าเป็นฆาตกร โดยที่เขาปฏิเสธมาตลอดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้เป็นฆาตกรตามที่ได้ถูกกล่าวหา เขาถูกจับเวลาสองทุ่ม ในห้าชั่วโมงแรกที่ถูกนักสืบมาริโคป้าสอบสวน เขาปฏิเสธตลอด แต่หลังจากนั้น เขากลับคำ ด้วยเหตุผลที่ถูกบังคับข่มขู่ให้รับสารภาพ หลังถูกสอบสวนรวมกว่า สิบสาม ชั่วโมงถึงเช้า ไม่ได้รับอาหารและเหนื่อยเพลีย ขณะที่เขาอายุ สิบเจ็ด ปี ไม่อนุญาตให้ทนาย หรือพ่อแม่อยู่ด้วยขณะถูกสอบสวน ไม่ได้รับแจ้งสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ คณะลูกขุนได้บอกว่า ได้ฟังและตัดสินด้วยคำให้การของนายอเล็ก และหลักฐานที่เรียกว่าตามสถานการณ์หลักฐานแวดล้อม การไม่ได้พูดให้การของนายวีรพล เพื่อหักล้างข้อกล่าวอ้างนายอเล็ก ที่อยู่ๆก็คิดจะให้การขึ้นมา แต่ทางทนายฝ่ายจำเลยช่างดูแล้วว่า นายวีรพลน่าจะรอด จึงไม่ได้คิดว่าควรจะให้ปากคำแต่อย่างใด ทนายและผู้คนต่างๆ ไม่เชื่อเลยว่า ทางลูกขุนจะเชื่อสาระคำพูดจากนายอเล็ก ที่โหดอำมหิต หน้าตาไม่เคยมีความเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่มีอารมณ์ใดๆ เคยก่อคดีมาตลอด เพราะหลังจากเหตุการณ์ที่วัดได้หนึ่งเดือน เขาไปเที่ยวแคมปิ้งกับแฟนสาวอายุ สิบสี่ ปี และให้แฟนสาวฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งเพียงเพื่อเงิน ยี่สิบ เหรียญ นอกจากนี้ยังมีการประณามตำรวจเชอริฟมาริโคปาที่ไปต่อรองให้นายอเล็กรับสารภาพ โดยชี้ตัวนายวีรพลเป็นผู้บงการ เพื่อจะได้ให้นายอเล็กเลี่ยงการถูกประหารชีวิต แต่ให้จองจำตลอดชีวิตแทน กรณีเหตุการณ์นี้เป็นกรณีศึกษาของความไม่ชอบมาพากล หากนายวีรพลเป็นแพะรับบาปจริง คดีนี้จะเกี่ยวข้องกับใคร เกี่ยวกับยาเสพติด เกี่ยวกับศาสนา หรือความอคติต่อจำเลยเอเชียและการเหยียดสีผิว คดีนี้จึงจบด้วยเงื่อนงำและความคาใจ นับเป็นอีกคดีหนึ่งที่โด่งดังมากในแผ่นดินอเมริกา แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว คดีของนายวีรพลคำแก้ว ถูกตัดสินจำคุก สองร้อยแปดสิบห้า ปี แทบไม่เคยได้ยินผ่านหูเลยด้วยซ้ำ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ